จะถ้าจะยกร่างใหม่ก็เอา แต่ว่าแต่ว่าไอ้ยกมาสวมเลยเนี่ย ต้องรู้ว่าปีสี่สิบในเจ้าปัญหาเยอะ จะแก้ตรงนั้นดีที่สุด แต่มันต้องตั้งอยู่แล้วแหละเพราะว่าสองเก้าหนึ่งมันต้องแก้สองเก้าหนึ่งก่อน ผมเอง ถูกเปิดคลิปใน YouTube ว่าเคยพูดอย่างโน้นอย่างนี้เมื่อ ปีก่อนมั้ง ผมก็เลยบอกขอถอนตัวเพราะมันใกล้เคียงกับของอาจารย์จรัญแต่ที่ประชุมก็ไม่อนุญาตบอกไม่ใกล้เคียง ผมก็เลยจำเป็นก็เลยจำเป็นต้องขึ้นมานั่งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมของเราบางคนต้องเปิดทีวีสองจอกันเลยทีเดียว ก็ <laughs> คือดูการถ่ายทอดสดการเออเรียกซักพยานของฝ่ายที่ถูกร้องนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันก็ดูรายการ Divas Cafe วันนี้นะคะเสาร์อาทิตย์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ก็เต็มไปด้วย เรื่องเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญนะคะทีนี้เพื่อข้อมูลอันจำเป็นนะคะแขกคิดว่าอันนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะซึ่ง เกี่ยวข้องกับ วี ที อาร์ ที่พวกเราเพิ่งชมไปบอกว่าย้อนรอยประธานศาลรัฐธรรมนูญเคยระบุว่ารัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายอย่างหนึ่งเขียนใหม่ก็ได้นะคะ ก็มีการเอ่อ โค้ดคำพูดของ นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะคะประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในหลายโอกาสนะคะโดยวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ Voice ที วี รายงานว่านายวสันต์ซึ่งขณะนั้นเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แสดงความเห็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยว่าหากรัฐบาลต้องการแก้ไขก็ควรแต่งตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดที่สามหรือสสรมายกร่างใหม่ทั้งหมดและนำข้อดีของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาปรับใช้แทนการสวมทับเนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวยังมีปัญหาเรื่องระบบศาลยุติธรรมอยู่นะคะซึ่งในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ก็ได้เผยแพร่ข่าวพาดหัวว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญชี้อย่ามองแก้รัฐธรรมนูญในแง่ร้าย
อืม
อันนี้คือเร็วๆนี้เลยนะคะ
ต้นปีเลย
ต้นปีเลยโดยเผยแพร่ความเห็นของนายวสันต์ต่อเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเขายังไม่ได้เขียนเลยแล้วเราไปรู้ได้ยังไงว่าจะแก้เพื่อคนนั้นคนนี้ควรดูเขาก่อนและตอนนี้ก็กำลังที่จะเริ่มตั้งสสรใหม่และเรายังไม่รู้เลยว่าใครจะเข้ามาเป็นสสรบ้าง
ค่ะ
ยังไม่เห็นตัวบุคคลเลยแล้วรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ
ทั้งนี้ตนไม่อยากให้เกิดความรุนแรงรัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายอย่างหนึ่งเขียนใหม่ก็ได้เพราะบ้านเราเขียนรัฐธรรมนูญเปลืองเกินไปอยากเขียนใหม่อยากเขียนอะไรก็เขียนไปพอเขียนไปแล้วอีกฝ่ายที่มีอำนาจขึ้นมาแล้วไม่เห็นด้วยก็บอกว่าไม่ถูกต้องและต้องแก้ไข หรือบางทีแม้แต่ฝ่ายตัวเอง เวลาผ่านไประยะหนึ่งก็บอกว่าอยากแก้แล้ว แล้วก็โค้ดคำพูดมานะคะ คุณวสันต์
ค่ะ
ณเวลานั้นกล่าวว่า อย่าเพิ่งไปวิตกจริตขนาดนั้นทางที่ดีเราต้องรอดูก่อน เพราะทุกคนก็เป็นคนไทย มีสำนึกมีความรับผิดชอบ เราอย่าไปคิดว่าคนนั้นจะต้องเลวหรือมองคนในแง่ร้ายเกินไป แต่ตอนนี้สังคมก็เป็นอย่างนั้นนะ ต้องพวกฉันถึงจะเป็นคนดี ถ้าคนไม่ใช่พวกฉันทำอะไรก็ผิดหมด
ค่ะ
อ่านะคะนี่
อันนี้คนเดียวกันกับที่เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
ที่ที่เขาถ่ายทอดสดกันเมื่อวันศุกร์เนี่ยค่ะอาจารย์เฟ
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
วี ที อาร์ นะคะ เป็นวี
ค่ะ
ที อาร์ ของวันที่ หก กรกฎาคม ก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะพี่เบียร์ที่ผ่านมาซึ่งคุณวสันต์เนี่ยเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่อนุญาตให้นายสุพจน์ไข่มุก
ค่ะ
นายนุรักษ์มาประมาประณีตถอนตัวออกจากจากการเป็นองค์ในการพิจารณาคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ภายหลังจากที่มีการร้องเข้ามาว่าทั้งสองคนมีส่วนได้ส่วนเสียกับการยกร่างรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นี่ก็คืออีกสองท่านนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่ว่าสองท่านนี้เคยเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เนื่องจากที่ประชุมเห็นว่าไม่เข้าลักษณะให้ถอนตัวได้
อืม
คือตอนนี้มีสองเคสนะคะของคุณวสันต์ก็คือว่าเคยกล่าวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วแสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะคะ อย่างที่พี่แขกอ่านว่าแก้ได้รัฐธรรมนูญแก้ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือฝั่งหนึ่ง และอีกสองท่านก็คือเป็นหนึ่งในสสร
ค่ะ
ห้าสิบ ที่กำลังยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ตนเองจะต้องพิจารณาวินิจฉัยว่าแก้ไขได้หรือไม่ได้
อืม
ก็คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียนั่นแหละ เป็น conflict of
อืม
ค่ะ
interest คือมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ค่ะ
แต่ที่ประชุมก็สรุปก็คือไม่มีใครได้จะได้ลาออกสามท่านนี้ไม่ได้
อืม
มีหนึ่ง
ลาออก
อยู่กันครบ
ท่าน
มีหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ
ก็คือคุณจรัญภักดีธนากุล
จรัญค่ะ
เพราะว่าห้า
ค่ะ
ปีที่แล้วเคยพูดไว้ว่า การที่เราลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญนี้จะให้ผลดีคือยุติระบบปฏิวัติรัฐรัฐประหารทันที คมช.สิ้นสภาพทันที ส่วนว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่องมีบางจุดหลายจุดที่ท่านนำเสนอมานี้ เราเริ่มกระบวนการแก้ไขการแก้ไขนี้ผมอยากให้เราทำแบบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราเสนอแบบให้ ห้าหมื่น คนเท่านั้นครับ แล้วก็สสในสภาหนึ่งในสี่เท่านั้นครับ เสนอแก้ไขมาตราเดียวแบบที่เราเริ่มทำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราให้กระบวนการนั้นจัดทำกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนขึ้นมาใหม่
อืม
ก็ชัดเจนนะคะว่าแก้ไขที่เขาจะแก้ไขหนึ่งมาตราคือ
ค่ะ
สองเก้า
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ ซึ่งมีการแต่งตั้งสสรแต่เราไม่ใช่จะใช้วิธีตั้งใช่ไหมคะ แต่เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
ค่ะ
ด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
เราเคยคุยแล้วอืม
มีเลือกตั้ง แล้วก็มีการแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ค่ะ
คือเลือกตั้งในจังหวัดละหนึ่งคน
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งอันนี้เราเคยคุยในรายการแล้วว่าเป็นอะไรที่ก้าวหน้าที่สุด
นะ
เท่าที่
ค่ะ
อืม
รัฐธรรมนูญที่เรามีมาเกี่ยวกับการตั้งสสรจะพึงมีอ่ะ
ค่ะ
แต่แล้ว
อืม
อืม
นะคะทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันหมดว่าให้มีการเลือกตั้งนะรับร่างรัฐธรรมนูญนี้ไป
อืม
นู่นนี
ก่อน นู่น่นั่นนี่นั่นเดี๋ยวเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วก็ไปแก้มาตรานี้พอแก้มาตรานี้ก็ให้ไปเลือกเอ่อมีสสรแล้วก็จะได้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเอาเอาประเทศไทยใส่ตะกร้าล้างน้ำนะคะให้หมดจดกลิ่นคาวของการรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้าเราก็จะได้เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมทราบกันดีต้องขอย้อนย้อนนิดหนึ่งนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีผู้ฟ้อง
อืม
ขึ้นมาว่ารัฐสภากำลังทำผิด
ค่ะ
มาตราที่หกสิบแปดนะคะ
ค่ะ
อืม
โดยบอกว่าการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะนำไปสู่การล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งก็เป็นเหตุให้เกิดการคดีความนะคะ
อืม
ชุดใหญ่
ค่ะ
ชุดใหญ่ตั้งแต่ว่ามาตราหกสิบแปดนี้ได้อัยการสูงสุดก็บอกแล้วว่าไม่เข้าข่ายมาตราหกสิบแปดแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันว่าเข้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แถมไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุดด้วยฉันจะรับพิจารณาเองเลย
อืม เออค่ะ
อ่าก็ก็ไปแล้วหนึ่งอันนะคะสภาก็ถอยนะคะ
อืม
อืม
สภาก็ถอยประชาชนก็หงุดหงิดงุนง่านกันใหญ่นะว่าสภาถอยทำไมแต่ก็ก็เข้าใจนะไม่อยากให้ปะทะ
ค่ะ ค่ะ
อา
กันรุนแรงหาทางลงให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเขาจะได้ไม่เสียหน้านู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไป
ค่ะ ปรากฏว่า
อืม
อ่าแต่ก็ต้องรอวันที่สิบสามก็
อืม
สาม
ค่ะ
มีการเออพยานฝ่ายผู้ร้องก็ให้การไปแล้วพยานฝ่ายผู้ถูกร้องก็ให้การไป
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครที่ได้ดูการถ่ายทอดสดในวันศุกร์
ค่ะ
ก็จะเห็นอาจารย์เฟย์ได้ดูบ้างหรือเปล่าคะว่า
อืม ไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าอ่านเอาค่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อทีวีใหม่อะสิคะถ้าไม่ได้ดูอะ
อ่า ทำไมอะคะ
เอาพี่เบียร์ซื้อแล้วเหรอคะ
ไม่เห็นเขา เขาทุบทีวีกันหลายบ้าน ดิฉันก็ไม่ทราบว่าเขาทุบกันทำไม อย่างงี้ <chuckles>
อ่ะเขาทุบเพราะใครคะ
ฟัง
ฝั่งไหน
ฟังไหน
ต้องถามค่ะ
ก็คือจากเดิมซึ่งคุณใบตองแห้งเนี่ยเขียนในคมชัดลึกออนไลน์วันนี้นะคะค่อนข้างชัดเจนมากนะคะบอกว่าเมื่อศาลเป็นจำเลยก็คือแรก
อืม อ๋อค่ะ
อืม
เริ่มเดิมทีเนี่ยก็บอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครั้งนี้จะนำไปสู่การล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจะนำไปสู่การขึ้นศาลพอขึ้นศาล
อืม
ค่ะ
ปุ๊บคดีเปลี่ยนค่ะพี่เบียร์
อันนี้คือโจทย์ใช่ไหมต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ที่ศาลจะตัดสินอะไรมันต้องมีโจทย์
โจทย์
ให้ตัดสินโจทย์ก็คือว่าล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม
คือผู้ร้องเขามาร้องด้วยข้อหานี้นะคะแต่ทีนี้ฝ่ายผู้ถูกร้องเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ยังไม่มีแม้แต่สสลเลยอะ
อ่า ผู้ร้าน อืม อืม
อืม
ก็ย้อนกลับไปฟังคำพูดของคุณวสันต์เองเมื่อ
อา
อืม
วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีนี้
ค่ะ
ยังไม่ ห้า เดือนเลยค่ะ
คุณวสันต์เองก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลสสลก็ยังไม่มีจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อหารัฐธรรมนูญจะออกมาเป็น
อ่า
ค่ะ
ยังไงพอเขาเถียงมาอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยไปอีกทางหนึ่งเลยเขา
ดริฟต์ไปอีกทาง
เขาก็บอกว่า
ภาษาวัยรุ่นเรียกค่ะ
ไม่ใช่ละคือเขาบอกว่า ร่างเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมาจากการลงประชามติค่ะอาจารย์เฟย์
ค่ะ
ห้ามแก้ทั้งฉบับอ่ะตอนนี้
อืม
ใครก็งงแล้ว
แล้วมันจบเดี๋ยวนะงงว่าโจทย์มันคือว่าตกลงการแก้จะล้มล้างระบอบการปกครองหรือเปล่าแต่เหตุผลบอกว่าล้มล้างเหตุผลเพราะ
อืม
รัฐธรรมนูญห้าสิบมาจากประชามติเลยแก้ไม่ได้ดิฉันรู้สึกว่านี่มันผิดตรรกะอะไรบางอย่างหรือเปล่าไง
นี่เป็นการพูดครึ่งเดียวอะ
เขาเปลี่ยนไง
เออ
เปลี่ยนคดีเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยน
รูป
ข้อกล่าวหา
อ่า
ค่ะ
จากเดิมที่ข้อกล่าวหาบอกว่าจะล้มล้างการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่มันไม่มีหลักฐาน
อืม
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีตัวรัฐธรรมนูญที่จะไปชี้ว่ามาตรานั้นมาตรานี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะทำให้เกิดการ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงการปกครอง ฝ่ายผู้ร้องก็เลยบอกว่าเอางั้นงั้นไม่ใช่ละงั้นงั้นผิดข้อนี้
อ้าว <chuckles>
ผิดข้อว่า
ผิดข้อที่ว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
มาจากประชามติ
มีการลงมติ
มาจากการประชามติเพราะฉะนั้นห้ามแก้ไขทั้งฉบับซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะอยากให้ไปฟัง
อืม
ค่ะ
การให้การของคุณโพคิน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพูดชัดชัดทุกประเด็นเลยค่ะชัดมาตั้งแต่ ยกเรื่องมาตรา หกสิบแปด มาแล้วจนกระทั่งที่มาของรัฐธรรมนูญซึ่งคุณโพคินก็พูดชัดเจนว่าการที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำต้องทำเป็นประชามติเพราะว่ารัฐบาลของคมช.ไม่มีความชอบธรรม
ค่ะ
อืม
อืม
ในการจัดทำรัฐธรรมนูญไม่อย่างนั้นประชาชนจะไม่ยอมรับเพราะจะเข้าเพราะจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารเพราะฉะนั้นทางออกในเวลานั้นก็เลยจะต้องให้มีการทำประชามติ
อืม
อา
แต่ตอนนี้รัฐธรรมนูญที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นมานี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำผ่านกระบวนการนิติบัญญัติ
ค่ะ
ในระบอบรัฐสภาซึ่งที่มาของรัฐสภาก็มาจากการเลือกตั้งของประชาของประชาชนซึ่งแน่นอนว่ามันใหญ่กว่าการทำประชามติ
อืม ค่ะ
คุณจะไปเสียเงินเสียทองทำประชามติอีกทำไมก็ในเมื่อสภามาจากการเลือกตั้งของประชาชนอยู่แล้ว
อืม
ถ้ารัฐบาลนี้มาด้วยวิถีทางอันไม่ชอบสิคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดรัฐบาลณปัจจุบันนี้มาจาก การใช้วิธีอำนาจพิเศษขึ้นมาและนั่นไม่มีความชอบธรรมแน่นอนเพราะว่าคุณไม่ได้มาจากอำนาจของประชาชนก็อาจจะต้องมีการทำประชามติ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะจารย์เจ
อ่าไม่ซับซ้อนคือเฟงงงไงตอนนี้ทุกคนกำลังคือโจทย์มันง่ายมากเลยว่าตกลงเนี่ยในประเทศที่มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ใช้ระบอบรัฐสภาเป็นตัวแทนของเสียงประชาชนเราจะสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไหมในทุกประเทศคำตอบก็คือง่ายมาก
ค่ะ อืม
เป็นไงคะพี่เบียร์
ได้สิคะ
ได้นะคะแต่ตอนนี้เขาพยายามจะเปลี่ยนทุกอย่างโจทย์เดิมที่ตั้งไว้ให้คำตอบว่า
มันได้แน่นอนอยู่แล้วอะ
เป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าจะไปล้มล้างประชามติของรัฐธรรมนูญปี
อืม
ห้าสิบ
ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนี่มันไม่ใช่เหตุผลนะคะนี่มันขอใช้คำพูดของคุณใบตองแห้งนะคะบทความคุณใบตองแห้งบอกว่า คำให้การของฝ่ายผู้ร้องไร้น้ำหนักโดยสิ้นเชิงเป็นละซึ่งเป็นคนละประเด็นกับข้อหาล้มล้างระบอบนะคะข้อหาร้ายแรงที่ปั้นขึ้นมาคุณใบตองแห้งบอกนะคะผู้ร้องต้องพิสูจน์ว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญไม่ให้มีพระมหากษัตริย์ไม่ให้มีการเลือกตั้งไม่ให้มีอำนาจสามฝ่ายเออแบบเนี้ยคือเรียกว่าล้มล้างระบอบประชาธิปไตยซึ่งจะเป็นไปได้ยังไงปั้นกันเสียใหญ่โตแต่พอมาให้การกลับอ้างว่ารัฐธรรมนูญปี
อืม ค่ะ
ห้าสิบ ห้ามแก้ทั้งฉบับซึ่งเป็นการเรื่องของการตีความไม่ใช่เรื่องล้มล้างแล้วก็ตีความจากอากาศทั้งที่รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนห้ามไว้
ค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
แขกก็เลยนึกถึงคำพูดของคุณจาตุรนต์ฉายแสงบอกว่าไม่ให้เราแก้ทั้งฉบับก็ได้
อ่ะ
ขอแก้มาตราเดียว
ค่ะ
ค่ะ
คือขอแก้มาตราที่เราจะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญอีกต่อไป
ค่ะ
โอ้โหเลิศ
ถ้าแก้แบบนี้ก็อาจจะเป็นทางออกของ
สนับสนุนคุณ
เลิศเลิศ
ประเทศของคุณจาตุรนต์ฉายแสง
ค่ะ
จตุรงค์ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ